เราจะเจอเป็นอย่างเงี้ย
นี่ที่เจอบ่อยๆอืม
อันนี้เจอบ่อยๆคือสวยนะอย่างเงี้ยเป็น XL เหมือนกันอันนี้เป็นป้าย YO XL
อือฮึ
สวยไหม Misfit คือหนึ่งลายผมชอบฟอนต์ของเขาการวางลายของเขาเนี่ยจะเป็นผีชนิดต่างๆ
อืม
ตาถลนบ้างไม่ถลนเนาะ
อืม
นี่สัญลักษณ์ตัวแทนของ skeleton เป็นผีกระดูก นี่มีลำไส้มีอะไรเงี้ยอันนี้ลายค่อนข้างสวยนะกระโหลก สวย นะครับแต่ว่าตัวนี้จริงๆแล้วผมมีตัวหนึ่งที่
อืม
อยากจะบอกว่าตัวเนี้ย ตอนที่ผมซื้อมาตัวละ30,000เพราะในอดีตมันขายตัวละประมาณ40,000กว่านะอันนี้ลองดูนะมันแพงในไทยครับเพราะตัวเนี้ย
อืม
มันสภาพเสื้อใหม่มากไอ้ผมไม่ได้จากพี่หนุ่มนะนี่อันนี้ก็จะมีใบ cer ให้มีใบ cer ให้อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะนี่ เวอร์ไบเบออฟนี่นะครับ ตัวนี้ราคา36,500 บาทคือตัวนี้มันจะเป็นแขนยาว
อืม
ถ้าเป็นแขนสั้นมันจะเจอเป็นป้าย YO ใช่ไหมแต่พอเป็นแขนยาวลองดู
อือฮึ
มันจะเป็นป้ายดู มันจะเป็นป้ายอันวิวนะ
อืม
แล้วดูพอเป็นแขนยาวรายละเอียดของแขนมันสวยเลยเว้ยกัน
สวยจริงตัวนี้
ใส่ไปเที่ยวยุโรปใส่ไปเที่ยวแบบหน้าหนาวเนี่ยผมว่าสวยมากสภาพเสื้อใหม่มือหนึ่งลองให้ดูตรงคอเสื้อก่อน
อืม อืม
ดูคอเสื้อดิ ใหม่กิฟคอแน่นๆเลยนะครับตัวนี้หายากมากๆดูรายละเอียดสกรีนดิคมไหมลองดูเส้นตรงเนี้ยอันนี้คือลายคล้ายๆแบบ
อืม
เขาเรียกว่า guardian อะนะเห็นไหมคมไหมนี่เป็นเสาใช่ไหม
อืม
guardian แล้วก็นี่เป็น ผีรวมผีต่างๆนี่สัญญาไอตัว Misfits ตัวนี้ตัวหลักที่เราเจอบ่อยๆ
อืม
ผีผู้หญิงลูกตาลายมันโทนสีสวย
อ่ะมีคำถามนิดนึง
นะ ได้ถามมา
แขนยาวกับแขนสั้นเนี่ยมันใช้บล็อกเดียวกันไหม
บล็อกเดียวกันดิ
คือต้องบล็อกเดียวกันเลยใช่ไหม
มันเหมือนกันเลยก็ดูดิ
อืม
เหมือนกันเลยแต่ว่าเรื่องสีอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะตัวนี้มันใหม่กว่าตัวนี้ไง
อ่า
แต่ว่าจริงๆนะ มันบล็อกขนาดเท่ากันนะ
อืม
แต่เรื่องโทนสีโทนอะไรเนี่ยเพราะว่าอาจจะมีเพี้ยนๆหน่อยว่าอาจจะสีอันนี้สดกว่า
อืม อืมอืม
แต่อันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะมันดูคนละสวยคนละอย่าง
อืม ใช่ใช่
อันนี้จะดูดำแล้วดูสีลอยๆอันนี้จะดูแบบ
อืม
เก่าลงมาหน่อยแล้วดูลายหลังอะ นี่ ลายหลังเต็มๆครับเพื่อนนี่ครับ Earth AD แล้วก็รวมผีอยู่ข้างหลังเนี่ยรายละเอียดพี่ชอบมากเลยอ่ะ
อืม
การที่เขาเขียนว่า EARTH AD อย่างเงี้ยเข้าใจไหมต่อปีอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ต่อปี 1996 นี่นะศิลปินออกแบบยังชัดอยู่เลยอะกัน
เออ
ชัดมากอ่ะเนี่ยแล้วเขาก็ใส่ใจถึงรายละเอียดว่าตัวหนังสือเนี่ยใส่รูปผีลงไปด้วยทำให้ตัวเนี้ยมันโอเคอ่ะ
อือฮึ
มันดูสวยมากๆแล้วก็พี่คิดว่าพวกเนี้ย ใหญ่ยาวเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะมันมีประวัติการซื้อขายกัน 5-6 หมื่นมันมีจริงตอนที่
อืม
กระแสพวกนี้มันมาคือ
อืม
บ้านเราอ่ะคนไทยเราอ่ะชอบใส่เสื้อที่มันสวย
อืม
แต่ฝรั่งที่ฟังเพลงเขาก็จะ มีกลุ่มเล็กๆที่เล่นแต่ว่าที่ขายได้จริงๆขายได้ในบ้านเรา
อืม
เนี่ยอันนี้หายากมาก แต่มันสวยจริงๆอ่ะถ้าเอาพูดถึงความสวยอะผมว่าตัวนี้สวยจริงๆสวยจริงๆ
ใช่ใช่สวยสวยมันสวยจริงๆรายละเอียดเยอะ
เนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ยดูดิ XL ทั้งสองตัวเลยนะครับใครเอาไปคู่กันก็ได้นะเนี่ย
อืม
นะครับคอแน่นๆดูดิผ้าใบโอ๊ต ปูนมองพี่หน่อย